สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูสูตรคลีนๆจากกิมจิผักกาดขาวกันนะคะ กับเมนูข้าวผัดกิมจิสูตรคลีนที่กินเพลินจนลืมคลีนกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูส่วนผสมหลักกันก่อนเลย อย่างแรกข้าวเปล่า 300 กรัม ต้นหอม 2 ต้น เกลือชมพู 2 กรัม งาขาว น้ำมันมะกอก 2 ช้อนโต๊ะ เนื้อไก่ 150 กรัม อย่างต่อไปจะขาดไม่ได้เลยนะคะ พระเอกของเราในวันนี้ กิมจิผักกาดขาว มิสเตอร์เคกิมจิ สูตรคีโต 150 กรัม และอย่างสุดท้ายผงหญ้าหวาน 1 กรัมค่ะ เมื่อเราได้วัตถุดิบครบแล้ว เราก็ไปต่อขั้นตอนต่อไปกันเลย ขั้นตอนต่อไปก็คือการเตรียมวัตถุดิบค่ะ เราจะหั่นต้นหอมกันก่อนนะคะ นำต้นหอม 1-2 ต้นมาตัดรากออก ต้นหอมอันนี้เราจะหั่นให้ได้ประมาณ 1 นิ้วก่อนนะคะ ส่วนอีกอันเราจะใช้โรยหน้านะคะ เราก็จะซอยๆแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นหั่นเนื้อไก่กันต่อเลยค่ะ ใช้เนื้อไก่ 150 กรัม หั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้น เราจะทานเมนูนี้คู่กับไข่ดาวน้ำ มาดูขั้นตอนการเตรียมไข่ดาวน้ำกันค่ะ นำไข่ไก่มาตอกใส่ถ้วย แล้วเพื่อนๆก็ใช้ทิชชู่ที่ชุบน้ำมัน ทาให้ทั่วกระบวยเลยนะคะ เทไข่ใส่กระบวย นำกระบวยที่ทาน้ำมันแล้ว วางบนน้ำที่เดือดๆ รอจนไข่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวก่อนนะ แล้วเราก็กดกระบวยให้จมน้ำ รอประมาณ 1-2 นาที เทน้ำออกจากกระบวย ปิดแก๊ส ไข่จะไม่ติดกระบวย ก็เป็นอันเสร็จสิ้น นำใส่จานได้เลยจ้า แล้วเราก็มาถึงขั้นตอนการทำข้าวผัดกิมจิคลีนๆกันแล้วค่ะเพื่อนๆ อย่างแรกเราก็ตั้งกระทะ เปิดแก๊ส ใส่น้ำมันมะกอกลงไป 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเนื้อไก่หั่นชิ้น 150 กรัมลงไป ผัดไปเรื่อยๆ จนเนื้อไก่เริ่มสุกเลยค่ะ จากนั้นใส่กิมจิผักกาดขาวสูตรคีโต 150 กรัมลงไปผัดให้เข้ากันค่ะ กิมจิสูตรคีโตตรามิสเตอร์เคกิมจิไม่มีทั้งแป้ง น้ำตาล และผงชูรสเป็นส่วนผสม รับรองได้เลยค่ะว่าเพื่อนๆทั้งสายคลีน สายคีโตทานได้แน่นอนค่ะ เมื่อเราผัดได้ที่แล้วเพื่อนๆก็ตามด้วยข้าวเปล่า 300 กรัมได้เลยนะคะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะ จากนั้นปรุงรสด้วยหญ้าหวาน 1 กรัม เกลือชมพู 2 กรัม ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นใส่ต้นหอมหั่นท่อนลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เพื่อนๆก็ปิดแก๊ส เทใส่จาน โรยด้วยงาขาว ต้นหอมซอย ก็เสร็จแล้วข้าวผัดกิมจิสูตรคลีน เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทางเราแนะนำเพื่อนๆสายคลีน รับรองว่าอร่อย ถูกใจเพื่อนๆแน่นอนค่ะ เพราะกิมจิตรามิสเตอร์เค แค่เทก็อร่อย เพื่อนๆอย่าลืมเอาไปลองทำที่บ้านได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆอยากสอบถามหรืออยากให้เราทำคลิปอะไร คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์เลย และฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ